หลังจากที่ฝนตกแบบกระหน่ำหนักๆ หนึ่งมื้อกับหนึ่งคืน มาอัปเดตน้องผักให้เบิ่งกันจ้าพี่น้องว่า เพิ่นมีความปลอดภัยไปส่ำใด กะใบช้ำๆ จ้า แค่ใบช้ำๆ แต่กะบ่เสียหายอิหยังมากมายจ้า อีกมื้อสองมื้อเพิ่นก็น่าจะฟื้นตัวได้จ้า ถ้าฝนบ่ตกมาอีกเนาะ ตกมาก็บ่ใช่ปัญหาจ้าพี่น้อง ปลูกบนแปลงยกแคร่มีความปลอดภัย ตัวนี้จะเป็นต้นกล้าบรอกโคลี บรอกโคลี ตรงนี้กะหล่ำดอกเกิดอย่างงามอย่างสวยเลยจ้า เกิดอย่างงามอย่างสวยเลย อันนี้จะเป็นคะน้าเห็ดหอม ตัวนี้จะเป็นผักกาดแก้วหรือว่าสลัดห่อจ้า แต่ว่ากะหล่ำนี่รอบที่สองแล้วจ้าพี่น้อง รอบที่สองแล้วบ่งอก น่าจะมีรอบที่สาม <laughs> สำหรับอยู่ในซุ้มนี้ก็จะมีถั่วที่ไว้เก็บกิน เก็บประกอบอาหาร เพื่อลดต้นทุนในการจับจ่ายใช้สอยเนาะจ้าพี่น้อง เฮาปลูกเองก็มีความปลอดภัยจ้า มีความปลอดภัย บ่ได้เสี่ยงกับสารเคมีจ้าพี่น้อง ปลูกกิน บ่ได้เน้นจ้า บ่ได้เน้นความสวยงาม เน้นที่ว่าขอให้ได้กินก็เป็นพอ กำลังเตรียมพื้นที่ เคลียร์พื้นที่ได้มื้อหนึ่ง ฝนตกมาอย่างแฮง ต้องรอให้ดินแห้งก่อนจ้าพี่น้อง ต้องรอให้ดินแห้งก่อนจะลงผัก สำหรับปลูกบนแปลงยกแคร่ ตัวนี้จะเป็นผักชีกำลังขึ้นอย่างสวยจ้า ผักชี แล้วก็ผักชีหอม บนแปลงยกแคร่บ่มีปัญหาจ้า ฝนตกแฮงปานใดก็บ่มีปัญหาจ้าพี่น้อง ได้กินคือเก่าจ้า สำหรับปลูกผักในช่วงหน้าฝน ก็ปลูกกลางแจ้งแบบนี้ แล้วก็ปลูกตลอดทั้งปี ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่จ้า ถ้าผู้ใดอยากปลูกก็ลงมือปลูกได้แล้วจ้าพี่น้อง เริ่มลงมือปลูกได้แล้ว ปลูกแต่หัวปี หรือว่าอยากปลูกเพื่อสร้างรายได้ เพื่อหารายได้ เพื่อขาย ลดต้นทุนในการจับจ่ายใช้สอย หารายได้เล็กๆ น้อยๆ ก็เริ่มลงมือปลูกได้แล้วจ้า